รันกำลังแว้นไปจะพาเพื่อนไปลอยกระทงกันที่มอเกษตร ไปกัน ลอยกระทงกัน อย่างแล้ว มาถึงมอเกษตรแล้วนะคนเยอะมาก ลอยกระทงปีนี้ที่มอเกษตรงานใหญ่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปลอยกันเนาะ คนเดียวก็ลอยได้เนาะกระทงไม่หลงทางแน่นอน <laughs> Let's go ทางเดินก็จะมีกระทงขายนะ กระทงสวยๆทั้งนั้นเลย ของขายก็มีตามทาง บรรยากาศคึกคืนมาก คนเยอะมากเลยนะ เข้ามาในงานแล้ว คือรันยังไม่ทันได้เข้าไปในจุดที่เขาลอยกระทงกันเลยนะ <laughs> มาเดินมาหาของกินก่อนเห็นของกินเป็นไม่ได้ แล้วร้านขายของก็เยอะเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรันจะพาเดินดูร้านขายของกินก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อย หากระทงไปลอยกัน ถึงจะไม่มีคู่แต่ก็ลอยกระทงได้นะคะ <laughs> มีซุ้มขายของกินในบริเวณงานนี่คือเยอะแยะไปหมดเลยนะ บรรยากาศ ขอบคุณครับ ข้าวเกรียบว้าว สองแผ่นสามสิบบาทถุงใหญ่มาก ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้อะไรอ่ะมันฝรั่งทอด โหน่ากินอ่ะ ดูดิ น่ากินจริงๆ คนเยอะมาก เราจะฝ่าไปได้ยังไง คนเยอะอะเห็นไหม คนเยอะจริง อั่งเปากระเพาะปลา กระเพาะปลาก็น่ากินอ่ะ ต้องหาซื้ออะไรที่กินง่ายๆ นี่คือคนเยอะมากค่ะ จราจรติดขัด เรายังหาทางเข้าที่จะไปลอยกระทงไม่ได้เลย แล้วก็ยังหากระทงที่จะซื้อไปลอยไม่ได้เลย เพราะคนเยอะมาก ตรงจุดเนี้ยคือแบบติด ติดแบบติดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆกระตึ๊บกระตึ๊บกระตึ๊บไปอะไรเงี้ย น่าจะเป็นจุดที่เป็นทางเข้าไปลอยกระทงแน่ๆเลย คนถึงได้เยอะแล้วก็ติดขนาดนี้
อืมเดี๋ยวตรงนั้นมันจะออกได้ไปออกตรงนู้น
กำลังพยายามหาทางเข้าทางออกแล้วเนี่ย เข้าแล้ว เดี๋ยวเราไปหากระทงดูว่าจะมีกระทงไหม เพราะว่าตรงตอนทางที่เราเดินมามีกระทงขายแต่เราไม่ได้ซื้อ ต้องเดินหากระทงอ่ะ เดี๋ยวเราเดินหากระทงกันเนาะ จะมีตรงไหนขายกระทงบ้างเนี่ย เดินไปฝั่งนู้นก็กัน ถ้าไม่เห็นกระทงขายเราก็จะไม่ได้ลอยนะเนี่ย ข้าวไข่เจียวสั่งไว้ก่อนดีกว่า เมื่อกี้ถามพี่ที่เขาเดินผ่านมาเขาบอกว่ามีกระทงขายต้องเดินไปตรงเต็นท์สีขาวข้างหน้าอีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปซื้อกระทงก่อน ก็คงเดินกลับมาก็คงได้ข้าวไข่เจียวพอดี คนเยอะอ่ะ ใจออกไหมเนี่ย ถ้าได้ข้าวไข่เจียวแล้วก็เดินกลับมาเอากระทงอีกรอบเนี่ย ข้าวไข่เจียว รันลืมใส่พริกน้ำปลามา อันนี้ก็ขนมจีบที่เราซื้อเมื่อกี้ อันนี้ก็น้ำลำไย ดูข้าวเกรียบของเราจากที่เป็นแผ่นๆ เละตุ้มเป๊ะมากเลยอ่ะ <laughs> นี่นั่งกินกันตรงนี้เลย เนี่ย คนเดินผ่านไปจะไปลอยกระทงก็ลอย ส่วนคนนั่งกินก็นั่งกินกันตรงเนี้ย <laughs> ชิลไหม อ่ะ จะชิลก็ชิล ไม่ชิลก็คือไม่ชิลอ่ะ เออ แต่มันก็เป็นมูดที่แบบ เราจะหาเจอได้แบบนี้คือตามเทศกาลเท่านั้นอ่ะ ไม่ได้ลอยกระทงมาหลายปีมากเลยนะ น่าจะมากกว่าห้าหกปี แล้ววันเนี้ยรันก็คิดว่า อ่ะ มาถ่าย vlog ที่มอเกษตรเผื่อจะได้ลอยกระทง แต่ โชคไม่เข้าข้างไปถึงอ่ะจะสแกนจ่ายตังค์สัญญาณเน็ตไม่มีหลายคนก็เป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่ว่าคนเยอะเนาะอะไรเงี้ยพอเราจะจ่ายเงินสดน้องก็ไม่มีทอนอะไรเงี้ย รันก็เลยแบบ อ่ะมาหาซื้อของเพื่อจะแตกเงินอะไรเงี้ยแต่พอเห็นสภาพ การจราจรที่คนเดินค่อนข้างเยอะอะใจออกเลย ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ได้ลอยปีนี้แต่ขอลอยปีหน้าแล้วกันแต่ปีหน้ารันขอมาลอยเป็นคู่นะไม่รู้จะได้มีคู่มาลอยกับเขาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวถ้าไงวันนี้ รันขอปิด vlog ที่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวรันกินข้าวเสร็จรันก็จะกลับละยังไงถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ช่องรันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Magic Run บ๊ายบาย